ถ้าสมมติว่าเขาอาจจะพูดจริง เขาไม่ได้ฆ่าแต่คนอื่นอาจจะฆ่า ด้วยใช่ไหม นะแต่เขาเขาเห็นไหมเขาอาจจะเห็นแต่เขาอาจจะไม่ได้ฆ่าก็จริงอาจจะเป็นไปได้ใช่ไหม
แปลว่าคุณเองมองว่ามันอาจจะเป็นมากกว่าหนึ่งคนที่ร่วมกันทำ
ผมพูดอยู่ตรงหน้านู้นแล้วครับว่านักข่าวก็ดีตำรวจผู้เล็กผู้น้อยก็ดีมันจริงไหมเนี่ยว่าคนเดียวฆ่าสองคนเนี่ย อ่าทั้งนักข่าวทั้งตำรวจทั้งชาวบ้านพี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าเชื่อผมก็เชื่อด้วยผมพูดอย่างนี้นะถ้าท่านเชื่อนะผมว่าทุก ทุกคนมาถามที่คุยไปดูหน้าไม่เชื่อแล้วคนว่าผมพูดอย่างนี้ ตอนนั้นเองมันต้องมี
ของน้องอยู่ กระเป๋าสะพาย ของน้องอยู่ไหนกระเป๋าเสื้อผ้าที่ถูกเปลี่ยนออกไปอยู่ไหนอยู่กับใคร นะครับ เราต้องไปเค้นถาม ฆาตกรอีกครั้ง
มัน
กระเป๋า
ก็คง
เสื้อผ้าที่น้องใส่ติดตัวไปวันนั้นอยู่ที่ไหน
คง ถ้าไปด้วยกันแล้วเขาพูดยังไงได้ยินแล้วเนาะ
ทำกี่คนอะไรยังไงนะครับ
ได้ยินเสียงได้ยินแล้วอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันก็ มันก็คงจะเป็นเรื่องที่จำเป็นล่ะเนาะ มันคงเรื่องที่จำเป็นยังไงมันจำเป็นเพราะว่าเด็กนี่เวลา ปล่อยออกมาวันนี้ มันไม่พูดแต่ว่าจาวันอื่นมันอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปได้เด็กเนี่ยมันไม่ อะไรทำนองนี้เขาเขากลัวว่างั้นเถอะถ้าพูดถึงว่าใครก็ แบบนั้นแหละ
สุดท้ายในส่วนของความเชื่อในมุมมองร่างทรงอย่างที่เราไปดูหมอดูร่างทรงพวกนี้ มันจะมา
ที่ผม ผมจริงๆนะครับผมนิสัยของผมเชื่อไหมแต่ผมไม่เคยลบหลู่แต่ว่า คน เมื่อเมื่อกระแสข่าวมันแตกออกไปแล้วตัวนี้มันก็ขึ้นมาแทนทันที พอขึ้นมาแทนความเชื่อก็ขึ้นมาแทนทันทีหรือว่าอะไรขึ้นมาแทนทันทีมันก็เคยเป็นต่างๆนานา มันอ่าแต่ว่ามันถูกไหม มันก็
มันก็เป็นที่พึ่งอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้เราแบบว่า
เออมันก็เป็นพึ่งอย่างหนึ่งพอได้อยู่ไว้เป็นวันๆอะไรก็แล้วแต่เนาะ
อาจจะแบบว่าเออไปก็ไม่เสียหายไม่มีอะไร
ถ้าจะถ้าถ้าเราจะไปลบหลู่ตัวนี้ประเพณีบ้านเมืองมันก็มีมาก่อนเราเกิดอะไรทำนองนี้ใช่ไหมนักข่าวเมื่อก่อนเนี่ยที่ไม่มีนักข่าวเขาก็อะไรต่ออะไรเขาก็ใช้ตัวนี้มาก่อนอะไรทำนองนี้ผมก็ถึงว่าไม่ได้ลบหลู่ตัวนี้นะครับ
สุดท้ายแล้วคุณตาเองก็คือ แม่คุณพ่อก็คุณตาเองไปรับร่างมาประกอบพิธีที่บ้านหรือว่าที่วัด
อยู่ที่นี่นะครับที่บ้าน
ตำรวจเองบอกว่าให้ประสานตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
ยังยังไม่ได้คุยเรื่องเรื่องนี้มาเลยนะครับเรื่องนี้มาเลยตำรวจเขาก็เป็นห่วงผมว่าผมไม่กลัวเขากลัวผมนี่ อ่า ถ้า เขาเขากลัวผมอย่างเดียวมันคือว่าจะจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรทำนองนี้เขาคิดนะนะผมว่าผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ว่าจะทำให้มันเสียหายเรื่องนี้แต่ว่าถ้าผม ผมอาจจะเจอพวกที่ผมไม่ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่คนพวกที่ยืนอยู่นี่ก็ผมมันจะมันมันไม่ใช่แล้วผมพูดอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเออไม่ใครตอนที่ผม นี่นี่ผมก็พูดอย่างนี้แหละนะครับเนาะครับเนาะยังไงยังไงขอฝากนะครับและขอขอบคุณมากเลยเจ้าหน้าที่สื่อมวลชนของเราต่างๆตั้งแต่ต้นจนจบวันนี้เนาะถึงวันนี้นะครับเนาะเป็นขวัญกำลังใจก็ดีเป็นอ่า เพื่อนคู่คิดมิตรคู่อะไรเคียงคู่กันมาตลอดนะครับเนาะ เอ่อทั้ง บุกป่าผ่าน้ำอะไรต่างๆนะครับที่ช่วยน้องปิงปองตามหานะครับ ตั้งแต่นี้ต่อไปก็ จะไม่ลืมนะครับไม่ลืมไม่ลืมความดี ทั้ง ตำรวจทหาร หรือมวลชนของเรา สู้มาด้วยกันตามล่ามาด้วยกันหามาด้วยกัน ผ่านป่าผ่านน้ำมาด้วยกันที่วันที่คืนจนถึงข้อสิ้นสุดนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อันนี้แผลโดนหนามอะไรเมื่อวานเหรอ
เออวันวันนั้นที่ผมขึ้นไปที่บนถ้ำที่
คุณตา คุณตาครับแล้วคุณตาจะไปเชิญดวงวิญญาณอะไรยังไงเมื่อไหร่
เอ่อรอนะครับตอนนี้รอพี่รอน้องก่อนว่าอ่าพวกพี่ใหญ่ๆเขาอยู่พวกป้าพวกลุงเขาอ่าเกิดก่อนเราว่าเขาจะให้ทำอย่างไรต่อนะครับเนาะ
อืม
ไอ้พวกพวกพี่น้องเขานั่งนั่งอยู่นี่ก็มีหรือยังไงเขายังไม่ได้คุยกันเลยพวกพี่พวกน้องเรานะครับผมก็ยังไม่ได้คุยกับเขา
ครับ รอคุยกันก่อนเนาะ แล้วก็รอผลพิสูจน์
ต่อไปเรื่องเรื่องพวกศาสนาต่างๆเขาก็จะยกไปทางให้พี่ให้น้องก็พวกหอญาติผู้ใหญ่เขาก็เออแก่กว่าผม
ครับ อืม
เขาก็ดำเนินไปทางศาสนานะครับสมมติว่าเนาะนักข่าวเนาะ
ครับ ครับ
นี่แหละครับเรื่องหนึ่ง
ก็คือถ้าเป็นภาคอีสานเราก็
เออ
ได้ร่างมาก็ต้องไปเชิญดวงวิญญาณกลับมา
ก็ทั้งนี้เขาก็ทำอยู่หรอก
ทำเหมือนกันเนาะ
ทำทำอยู่เหมือนกันนะทั้งนี้ก็ทำทำทำอยู่เหมือนกันแล้วก็
ทำเหมือนกัน ครับผม
แต่ว่าจะเป็นวันไหนที่ว่าอันนี้มาก่อนเท่านั้นเอง ที่ว่าจะเป็นทาง ไม่ไม่ใครทำอะไรเนี่ยเขาจะ จัดที่ออกไปบ้างเขาจะไอ้ดึงอะไรออกไอ้เก็บของออกให้มันเขาที่เขาล็อก
อ๋อจะจัดจะจัดเตรียมพิธี
เขาไม่เขาจะเอ่อทำความให้มันทั้งคนให้มันกว้างขึ้นอะไรเขาของต่างๆเขาจะขนเข้าไปในห้องที่มันไม่
อ๋อ เคลียร์พื้นที่เนาะ
คิดว่าเขาจะเคลียร์ออกอะไรทำนอง
ครับ
นี่ก็เป็นอ่า ข้อมูลนะครับจากคุณตาจรูญนะครับ เป็นตาของน้องปิงปองเนาะก็ยังคง อ่า คิดนะฮะคิดว่า อ่าผู้ต้องหาเนี่ย สามารถทำคนเดียวได้หรือเปล่านะครับในการฆาตกรรม สองคนเนาะ ทั้ง น้องเบนนะครับ น้องเยาวชนวัยสิบเจ็ดปี แล้วก็น้องปิงปองนะครับ เยาวชนวัยสิบหกปีเป็นผู้หญิง คนแรกเป็นผู้ชาย นะครับ อาอาจจะมีผู้ร่วมก่อเหตุด้วยหรือไม่ยังไง นะครับ ก็ มีความเป็นไปได้นะครับ อ่ะยังไงก็เดี๋ยวรอทางเจ้าหน้าที่ อ่าสืบสวนเนาะสอบสวนอีกทีนึง นะครับได้ข้อมูล หรือว่ายังไงก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกัน ตอนนี้ก็อยู่กันที่บ้านของน้องปิงปองนะฮะ นี่นะญาติๆก็มารอให้กำลังใจ เมื่อกี้ก็พี่อ๋อได้สอบถามนะเกี่ยวกับ การไปเชิญดวงวิญญาณของน้องปิงปองเนาะ น้องปิงปองตรงจุดที่พบศพนะ ว่าตามประเพณีตามความเชื่อ นะครับเมื่อเราพบศพแล้วนำศพกลับมา ก็จะต้องไปอัญเชิญดวงวิญญาณนะครับ มาด้วยนะ ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวรอ ดูอีกทีนึงนะครับก็ ขอแสดงความเสียใจนะครับอีกครั้งหนึ่งกับทาง ครอบครัวของน้องปิงปองนะครับ ด้านบนนะครับก็พ่อกับแม่แล้วก็ ญาติญาติกำลังจัด พื้นที่ด้านบนนะครับเคลียร์พื้นที่ข้าวของจะได้ยินเสียง ดังอยู่นะฮะกำลังย้ายข้าวของเคลียร์ให้พื้นที่ด้านบนกว้างขึ้นนะครับ นี่ฮะบรรยากาศก็จะมีพี่น้องนะครับ เพื่อนบ้านมาคอยให้กำลังใจเรื่อยๆนะครับ พ่อกับแม่ก็เนาะ หัวอกคนเป็นพ่อแม่นะทุกท่านเมื่อสูญเสียลูกอันเป็นที่รักไปก็ โศกเศร้าเสียใจนะครับ ตอนนี้ก็ นะยังคงทำใจไม่ได้นะ ตลอดเวลาเจ็ดวันนะครับการหายตัวไป นี่ก็ครบหนึ่งอาทิตย์พอดีครับพบร่างของน้อง อยู่ใกล้ถนนนะครับ อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขออัปเดตไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับยังคงอยู่ที่บ้านของน้องปิงปองนะ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งครับ สวัสดีครับ